ได้พากันเมือบ่
เออ
บ่ตะมา
ยายทองคือได้มาแต่ไสว่าเขาได้เห็ดระโงกว่าซั่นก็เลยพากันมา
ก็ได้อยู่ไสบ่ฮู้
เนาะ พวกเขาเจ้าไต่ได้ว่าซั่นก็เลยพากันมา บ่ คันมันออกแสดงว่ามันก็ต้องมีหลงเหลือน่ะแหม จ้า เขาเจ้าลือว่าเห็ดระโงกออกพี่น้อง เห็ดยังมีดอกเดียว ยังมีดอกเดียวพี่น้อง เอ๊ะ มาดูเขาอยู่สิ เตี้ย ไอ้ตื้อได้หลายอยู่บ่ เอาแม่แหม่มคือบ่ได้หลาย แม่แหม่มพู้นเด้ หอม เห็ดไข่ นี่ได้ให้พี่น้องเห็นแล้ว หอมคักเห็ดไข่ดอกนี่ เห็ดไข่หนานี่หอมเนาะ เขาบ่ถืกฝนเนาะ ดูของเขาสิ <laughs> ยังกินกือกินขาเข้าไปแล้ว หอมหอม ฮะ หยัง แม่แหม่มหนูย่างไปเบิ่งตาแล้วหนูหันบ่ได้หลายเด้อล่ะ เอิ้นเขาก็เอาคือกันนั่นล่ะ เฒ่า <laughs> มาทุกคนเอ้ย ดอกแรกของเห็ดปวก ดอกแรก <laughs> ก็จะไม่ได้ นี่ซุ่มๆ ก็มีอยู่นี่ แต่ว่าหางดอกบ่ยาว ดอกบ่ใหญ่ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งน้อยพี่น้องล่ะ ดอกเล็กๆ นี่ล่ะ แกงแซ่บ <laughs> โอ้ย เป็นตาฮักตาแพงเนาะ นะ <laughs> ทีละดอกคือเก่า ฮ้อง บ่ทันฮ้องตาอยู่เนาะ ได้แต่เห็ดปวกนี่นะ ได้แต่เห็ดอันนี้ ฮ้องตาแบบง่ายๆ เด้นี่ ฮ้องตาแบบง่ายๆ นะ กำลังได้ซ้ำ <laughs> โอ้ พี่น้อง มดหยังวะ โอ้ย ให้ข่อยเอาเห็ดก่อนเด้อ เด้อ อย่าฟ้าว หยังนี่ เห็ดอะไรนี่ เห็ดอันนั้น เห็ดโคกบ่พี่น้อง เห็ดยาง ว้าย เอาอยู่นี่ก็มีเห็ดยางสิ โอ้ย โอ้ย เหนียวตึงๆ <laughs> เนาะ แต่ว่าเห็ดหยัง มีหมูมันบ่ สองดอก ดอกหนึ่ง มีหมูบ่ เห็ดเผิ้งดอกเดียวอีกแล้ว บ่มีหมู่อีกแล้วนะ เอาเห็ดเผิ้งมาสิ เห็ดปวก เห็ดปวก สองดอกเหมือนกัน ป้าทอง ป่าบ้านเฮาก็มีอีหลอกอยู่บ่ ข้อยกำลังเคยเห็นนะ อีหลอกแหม ป่าเฮามีอีหลอกอยู่บ่ซั่นดอก ข้อยกำลังเห็นอีหลอกบ้านเฮา แล้วข้อยกำลังเห็นเนาะ งาม น่าสิได้เป็นหมู่เนาะ ได้สองดอก นี่ผักอีหลอกพี่น้องนะ นี่ผักนางหลอก แล้วเป็ดกำลังเห็นมั้งนะ อยู่ว่าป่าบ้านข่อย บ้านข่อยก็มีคือกัน <laughs> ซาเขาลือว่าเห็ดระโงกออกพี่น้อง <laughs> มากันสองเฒ่าคือเก่า <laughs> เฮ็ดหยังล่ะนั่น
ขาวเกิดตั้งแต่พร้อมเจ้าของ
เฒ่าแล้วติ
โบเบิดล่ะ เฮ็ดดอก เกิดพร้อมกันกับเจ้าของพี่น้องมาพ้อกันเลยตื่น
เฒ่าแล้ว เห็ดเฒ่าแล้ว อ่อมอยู่ตัวนี้แม่มัน อันนี้นะ ได้อ่อมแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มัน เอาซาเขาลือว่าเห็ดออกก็พากันมาพี่น้องละ นี่ละ หาเก็บมาเรื่อยๆ พี่น้อง ไป หาละบ่ ปกตินี่ถ้าพื้นเขาเปียกนี่เห็ดออกหมดเลยเด้อพี่น้อง แต่ว่าเขาบ่ได้ฝน ฝนบ่มี ฝนบ่ดี เป็นอย่างไร
ก็สามดอก
เห็ดยูคา โอ้ เห็ดยูคา
บ่
โอ้ เห็ด
เผิ้งนั่น
เห็ดเผิ้งเหลืองบ่
กับเห็ดกองามๆ หั่นนี่เด้
โอ้ เห็ดกองาม โอ้ เห็ดกองามเนี่ย เห็ดกออยู่แห้งๆ จังซี่ซะบ่ <laughs> เอ้ย แต่น่าสงสาร เห็ดเขาก็อยากออกเนาะ แต่ว่าฝนบ่มีพี่น้อง ถ้าฝนตกเขาออกดีคักนั่นแหล้ว เอาบรรยากาศหาเห็ด เคลียร์เห็ดมาฝากมาต้อนเพื่อนคือเก่านั่นละ ภาษาเขาลือว่าเห็ดระโงกออกว่าซั่นพี่น้องก็เลยพากันมาเด้อนี่ <laughs> พากันมาเที่ยง เที่ยงวันทันเหตุการณ์ก็ยังพากันมา <laughs> ฮ้อนแดดคักมึงนะ มึงแดดเด้อพี่น้องละ เที่ยง อันนี้มันบ่ายแล้วเด้อนี่ อันนี้บ่ายแล้วพี่น้อง บ่าย 2 บ่าย 3 บ่าย 2 นี่ล่ะ แดดเปรี้ยงๆ เลย ใส่เสื้อหลายๆ โตบาดนี้ก็ฮ้อนดีคัก <laughs> ปกติจะมากันมาหาเห็ดต้องมาแต่เช้า จั่งบ่เมื่อยเนาะ มายามนี้เมื่อย ฮ้อนแดดพี่น้อง บ่แม่นเมื่อยอย่างอื่นเด้ เมื่อยฮ้อนแดด อย่างอื่นน่ะหาเห็ดไปเรื่อยๆ ก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าสำคัญ <laughs> โอ้ย รักษากะตายิ่งชีพพุ้นเด้อนั่น ตกลงหั่นเนี่ยเละเลยนะ <laughs> พวกเก็บเห็ดเนี่ยรักษาแต่กะตาเด้พี่น้อง บ่รักษาบ่ได้เด้ เวลาเขาล้วงน่ะบ่ เห็ดน่ะมุ่นหมดเด้อ เฮ็ดหยังบ่ได้แล้ว เห็ดมุ่นนี่ ซ้ำบ่มาแล้ว <laughs> รักษายิ่งชีพนึกว่า <laughs> ไปหาต่อพี่น้องจ๋า มาค่ะทุกคนมาดูนี่ นี่อะไรนี่ อะไรนี่ ว้าว อย่างนี้ เอาผู้ดีเถอะพี่น้อง โอ้ มาทุกคนเอ้ย ก็กำลังเห็นเห็ดดอกจังซี่ โอ้ย เห็ดกอ เห็ดกอพี่น้อง ดอกงาม มาเด้อคนเอ้ย กำลังได้เห็ดดอกจังซี่ นี่บ่ หาเคลียร์ก่อน เห็ดอีหยังล่ะพี่น้อง มันก็ดู โอ้ เห็ดอะไร โอ้ เห็ดเผิ้ง โอ้ เอาเลย ซ้อมๆ มึงอยู่ว่าเขาเห็ดอีหยัง <laughs> ย่านเป็นเห็ดไอ้ เห็ดหนาดนะ โอ้ย ขาด เหนียว <laughs> ว่าสิตัดตีนเขาว่าสเหนียวคัก โอ้ย นี่ดอกใหญ่ กำลังเห็นเห็ดดอกใหญ่นี่ กำลังเห็นเห็ดเผิ้งดอกใหญ่นี่แหละ มีอีกบ่ เดี๋ยวหาก่อน เห็ดกอขาว เห็ดกอขาวนะ นี่ดอกเดียว <laughs> พี่น้องมาพี่น้อง เขาเจ้าบ่ได้ตั๋ว เขาเจ้าบ่ได้ตั๋วเด้ นี่ ออกอีหลี ออกอีหลี ดอกนี้เฒ่า ดอกนี้เฒ่าแล้วนะ อ๋อ ออกอีหลีพี่น้อง เจ้าบ่ได้ตั๋ว เจ้าบ่ได้ตั๋วพี่น้อง พุ่น พุ่น นั่น เจ้าบ่ได้ตั๋ว เขาเจ้าบ่ได้ตั๋ว โอ้ พี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะ เจ้าบ่ได้ตั๋ว เขาเจ้าบ่ได้ตั๋ว มานับเบิ่ง มานับเบิ่ง มานับเบิ่งพี่น้อง มา ปาก ปาก อย่าปาก ปาก อย่าปาก จักดอกแล้ว หกดอก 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 นี่ปะ ปาก อย่าปาก อย่าปาก หกดอก หกดอก เจ้าบ่ได้ตั๋วพี่น้อง เจ้าบ่ได้ตั๋ว ว้าย มาทุกคนเอ้ย มาทุกคนเอ้ย สาธุเด้อ สาธุเด้อ โอ้ย ได้แล้ว โอ้ย ได้ป่น ได้ป่น ได้ป่นอีหลีพี่น้อง เห็ดระโงก เดี๋ยวสิหาอีกพี่น้อง เดี๋ยวสิหาอีก ดีใจ ดีใจ แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวหาใหม่ หาใหม่ เขาเจ้าบ่ได้ตั๋วพี่น้อง เขาเจ้าบ่ได้ตั๋ว ได้แล้วเด้ หกดอกหมู่หนึ่ง หมู่เดียวกัน เดี๋ยวให้ปิดหาก่อน พี่น้อง เห็ดหยังจะว่า เห็ดตะเบียเด้นี่ เห็ดสง่าพี่น้อง นี่ นี่ล่ะเห็ดสง่า เออ โอ้ เห็ดคือจั่งเห็ดระโงกอีหลีเนาะ เอ้ย เอาไม่ไล่ เฮ้ เดี๋ยวต้องล้างมือนะ เห็ดเบีย เห็ดเบียนะคะทุกคน นี่ พี่น้อง เห็ดดอกนี้พี่น้อง มาลุ้นกันว่าเห็ดหยัง อันนี้คือระโงกของแท้นะคะทุกคน นี่แหละ นี่แหละ มันคือ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง แม่นระโงกบ่ มันคือบ่มีอันนี้ แม่นบ่ จะต้องไปให้ยายทองเบิ่ง คือเห็ดระโงกคักพี่น้อง เอามาคือแท้ นี่ ถ้าเห็ดระโงกเขาจะเป็นเหลี่ยมๆ เนี่ย จะเอาไปให้ยายทองเบิ่งเด้อ ต้องเบิ่งขาเขาอีกทีหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าเห็ดแต่ละหม่องแต่ละที่ก็บ่คือกันเนาะ ดอกเห็ดเขาจะบ่คือกันในแต่ละหม่อง แต่ละป่า ดอกเห็ดเขาก็จะไม่เหมือนกันนะทุกคน เดี๋ยวเอาไปให้ยายทองดู คนละดอก มาอีกค่ะ โอ้ย เจ้าสิเมียนำข่อยบ่ล่ะ เอ้ย เฒ่าแท้ เอ้ย เอ้ย ยุงก็หลาย บ่มีหมู่ดอก มีหมู่เจ้า ยุง ยุง ลองเบิ่งดอกเห็ดอันนี้นั่นนี่ มันเห็ดอีหยัง ได้เห็ดหยังแล้วกัน
นี่เด้
นี่เห็ดอีหยัง
นี่ระโงก
แม่นแท้ ระโงกแท้บ่ แม่นแท้บ่
เออ น่ะ เห็นบ่
บ่ มันคือบ่มีอันนี้สิ
นั่น
เด้ หนูคือเหลียวบ่เห็น
เจ้าก็เบิ่งคักๆ นะแม่
ตอนที่แรกหนูก็ว่าระโงกกินได้นั่นล่ะอันนี้ เพราะว่ามันอยู่นำกันกับเห็ดสง่า
โอ้ แสดงว่าเจ้าพ้อเห็ดระโงก แม่น เจ้าเบิ่งอยู่หั่น
เพิ่นบ่ตั๋ว เออ บ่ได้อีหลี
บ่ได้อีหลี
นี่มันเป็นบวบๆ เนาะ
เคี่ยวมันบ่
แสดงว่าระโงกกินได้พี่น้อง แต่ว่าข่อยว่าดอกมันเป็นด้านๆ นะแม่ ข่อยเลยบ่มั่นใจ
ข่อยว่ามันสิมีอยู่ข้างทาง ข่อยบ่พาเจ้าลงไป
ข่อยว่ามันนั่น ตอนที่แรกข่อยก็ว่า นี่ล่ะเห็ดระโงกแท้ว่าซั่น
โอ้ มันพ้อเห็ดระโงก
เบิ่งไปเบิ่งมาบัดเอ้า มันคือหัวด้านๆ จังซี่ ก็เลยว่ามาถามยายทองก่อน
เห็ดระโงกตัวนี้เพิ่นก็เลยเคลียร์
เอากลุ่มเดียวได้ละนั่น กลุ่มเดียวนั่น อันนี้อยู่นำกันใกล้ๆ กัน แต่ว่าอยู่คนละหม่อง
เห็ดระโงก
อันดอกเดียว บ่มีหมู่แม่ยายขาว อันนี้เพิ่นอยู่เป็นหมู่ดอกนี่ โอ้ ได้ป่นพอดีพี่น้องเอ้ย ก็ได้ป่นแล้ว เห็ดละโงกป่นแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย ป่นแซ่บกว่าแกงจ้า
เฮ็ดอันนี้ข้อยก็เอาซื่อๆ เด้อ ข้อยเอาไป
บ่ายเท่าใดละ บ่าย มันบ่าย 3 แล้วบ่
เอาไว้ให้เพิ่นซะ
เอาบ่เอาซ้ำ สรุปแล้ว <laughs> ได้ป่นอยู่ ได้ป่นอยู่ หากลับเด้อบาดพี่น้อง ได้ป่นแน่ อาจจะว่าเห็ดละโงกออกอะ ได้ป่นอยู่ หากลับจ้าบาด วิถีอีสานบ้านยายปริกมาฮอดรถแล้วพี่น้อง มันก็รู้ได้หยังล่ะ
บ่ได้
แนวใด ได้ออมหนึ่งพี่น้อง ไปได้เห็ดละโงกนะ ไปได้เห็ดละโงก
ว่าบ่ได้มันสิบาป ได้เห็ดดอกหนึ่งอยู่ข้างโพนเห็ดปวก
โอ้ ย่างมาหันได้สองดอก ได้สองดอก
พี่ ของยาย ย่างมาพี่เด้
ได้ออม
ย่างเข้ามาพี่เด้ เข้ามาพี่
แต่ละคน
ข่อยบ่ย่าง
เออ เขาซาเขาลือว่าเห็ดละโงกออกอะ แม่นความเพิ่นอยู่พี่น้องเนี่ย
แต่ว่าบ่เหลือ
ออกอีหลี แต่ว่าได้ซ้ำนี่ ได้เจ็ดดอกเห็ดละโงก คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะคะ
เอาไปนะ
วิถีอีสานบ้านยายปริก ลาไปก่อนจ้ะ
นี่ล่ะ
คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปหน้าสิ เออ เมื่อกี้หนูเห็นนี่ นี่ดอกนี่มันคนเหยียบนี่ นี่คนเหยียบมันยังสิเลย มองอันมองขึ้นนั่นมองคู่ไหม
เห็นบ่
มองขึ้นห้องมันโพ้นน่ะไหม
ปลา
คนเหยียบมัน
เห็ดละโงกออกป่าแปนค่ะพ่อเจ้าว่า
บ๊ายบายค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่
บ๊ายบาย สิหักล้มแล้วพี่น้อง